68 อมา ปโตสะ อมา ปโต สมิง สมานังวานะ ปะอิเจ อิเจตัสมาสมิงสมาอิเจเตสังอังอาเทสาโหนติวา ยถาสังขยังคือแปลงสมิงเนี่ยนะ หลังจากปะนะ ปะคืออีอีอูอูในอิทธิลิงนะ อีอีอูอู ในอิทธิลิงชื่อว่าปะ แปลงสมิงเป็นอังแล้วก็แปลงสมาเป็นอานะสมิงวิภัตตามลำดับนะ ก็ไม่แน่นอนนะมีวาเนี่ยดูตัวอย่างนะ มัตตยังเนี่ย มัตตยังกับมัตติยังเนี่ยตัวนี้นะ ตัวนี้แปลงสมิงเป็นอังไปกับมัตตยังเนี่ย ในปัญญานะมัตตินี่แปลว่าปัญญานะมัตตยังในปัญญามัตตยังมัตติยังในปัญญา ตัวนี้เป็นตัวที่สองนี่เป็นตัวที่ไม่แปลงนะเป็นตัวของวาศัพท์นะมัตติยังครับ ตัวนี้ก็แปลงสมิงเป็นอย่างไปแต่ว่า มัตตยังตัวนะแปลงสมิงเป็นอังนะ แล้วก็แปลงอีเป็นยะนะแปลงอีเป็นยะด้วย โดยสูตรเนี่ยภาษาญสัจจะตรงนี้นะ นี่แล้วก็เลยเป็นมัตตยังไป ส่วนมัตติยาเนี่ยตัวนี้แปลงสมาเป็นอานะนี่ มัตตยามัตติยาตรงก่อนมัตติยาก็ไม่แปลงนะแปลว่าจากนะ แปลว่าจากเพราะมันเป็นปัญจมีจากปัญญา ทั้งสองเลย กัตตยังกัตติยา ตัวนี้ก็เหมือนกันนะ แปลว่าโกง ในความโกง นี่ตัวนี้ทำตัวรูปให้ กัตติยัง กัตตยังกัตติยังแปลงสมิงเป็นอังครับในความโกงแปลว่าโกงนะความโกงกัตติแปลว่าโกงคดโกง ตัวนี้ก็ไม่แปลง กัตตยาตัวนี้ก็แปลงสมาเป็นอาแปลว่าจากความคดโกง กัตติยาก็จากความคดโกงตัวนี้ไม่แปลงนะไม่แปลงสมาเป็นอา แต่แปลงสมาเป็นยาไป วิกัตติยังวิกัตตยัง ในการกระทำพิเศษเนี่ยภาชนะพิเศษนะ วิกัตติยังในภาชนะพิเศษตัวนี้ก็ ไม่แปลงสมิงเป็นยัง แต่สูตรนี้บอกว่าให้แปลงสมิงเป็นอังแต่ว่าที่ยังก็เป็นรูปที่ไม่แน่นอนนะต้องแปลงด้วยสูตรอื่น วิกัตติยา วิกัตตยาวิกัตติยาก็ จากภาชนะพิเศษ วิรัตยัง ในการเว้นวิรตินั้นแปลว่าเว้นเป็นวิรัตยัง ก็แปลงอีเป็นยะ วิรติยังก็เหมือนกันนะวิรติยา วิรติจากการเว้นรัตยังรัตติยาในความยินดีในราตรีก็ได้นะ รัตยารัตติยาในความยินดี ปัทภยังปัทวิยาในแผ่นดินปัทวีตัวนี้นะ ตัวนี้ก็แปลงสมิงเป็นอัง ตามนี้เลย แล้วก็ปัทวิยา จากแผ่นดินปวัตติยัง ในความเป็นไปในการเกิดขึ้นปวัตยังปวัตติยังปวัตยาปวัตติยัง จาก ความเป็นไป ในความเกิดขึ้นหรือจากความเป็นไปหรือว่าจาก ในปวัตติยังก็คือในความเป็นไปหรือในความเกิดขึ้น ตัวนี้มันเป็นสมิงนะสมิง เดี๋ยวตรงนี้ เดี๋ยวดูข้างบนเขามีป่ะ อ๋อเขามีอยู่นะ ตามนั้นเลย ตัวนี้ก็เป็นแปลงสมิงเป็นอังไปนะ จากความเป็นไปหรือจากความเป็นขึ้นปวัตติยา หมายเหตุแปลงสมิงเป็นอังสมาเป็นอาหลังจาก อีอีชื่อปะ ที่กล่าวอิทธิลิงเท่านั้นนะอีอี นี่เราจะเห็นว่าโอโอไม่มีนะตอนนี้โอโอมีแต่อีอีนะเนี่ย ทั้งหมดเลยอีอี ครับปะนี้มันชื่อมันจะมีทั้งอีอีและโอโอในอิทธิลิงนะแต่ตัวนี้ก็เอาแค่ ตัวเดียว ต่อไปอาทิโตโอจะนะ อาทิโตโอจะคือแปลงสมิงเป็นอังโอหลังจากอาทิศัพท์นะบ้างอย่างเช่นอาทิงเนี่ยแปลงสมิงเป็นอังว่าในเบื้องต้นอาโทก็แปลว่าในเบื้องต้น วาศัพท์ก็ไม่แน่นอนนะไม่แปลงก็มีเนี่ยอาทิสมิงอาทิมหิอันนี้แปลงสมิงเป็นมหิ ในเบื้องต้นนี่เหมือนกันนะ แต่ว่าด้วยจากศัพท์ในส่วนนี้ก็สามารถจะแปลงสมิงเป็นอาโออังได้นะ หลังจากศัพท์อื่นนะหลังจากศัพท์อื่นนอกจากอาทิศัพท์นี่แหละ อย่างเช่น ที่วาเนี่ยแปลงสมิงเป็นอาวะในเวลากลางวัน รัตโตก็แปลงสมิงเป็นโอไปนะในเวลากลางคืนในกลางคืน แล้วก็พาราณสิงห์เนี่ยแปลงสมิงเป็นอัง เนี่ยตามลำดับเลย ในเมืองพาราณสีนะ เนี่ย ด้วยจัดศัพท์ในสูตรอาทิโตโอจานี่นะตัวนี้ นี่ ตัวนี้ก็ได้เนี่ยแปลให้แล้วเนาะ ส่วนนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะว่าเวลาไปใช้เยอะเนาะมันเราเห็นอาโทถ้าไม่ได้เรียนไปแล้วแปลไม่ออกเดี๋ยวเราไปแปลว่าอันว่าอีกไม่ได้นะนี่อาโท อาทิงแปลว่าในนะไม่ใช่แปลว่าซึ่งนะ อาโทไม่ได้แปลว่าอันว่านะแปลว่าในเบื้องต้น เนี่ย ละที่ว่าเหมือนกันเนี่ยแปลว่าในเวลากลางวันละโตเหมือนกันในเวลากลางคืนพาราณสิง ก็ไม่ได้แปลว่าซึ่งนะแปลว่าในเพราะว่าแปลงสมิงเป็นอัน ด้วยสูตรนี้แหละ วันนี้เราก็เอาแค่นี้นะ
กราบสา